เห็นไหมมนุษย์อยู่ที่บ้านวัดอำเภอโนนสูงนะ
อ๋อ
บ้านโนนวัด
อันนี้อายุมากกว่าที่
ที่บ้านเชียง
นครวัดป่ะครับ
มากกว่า
มากกว่า
6,000 ปีที่
นครวัดนี่ประมาณ2,000
ลองคิดดู 2,000 3,000 ปีผ่านมาแล้ว จึงบอกมนุษย์ทุกยุคนะที่ก่อนนี้ไปเนี่ยพุทธเจ้าองค์ก่อนนะตั้ง60,000 ปีใช่ไหม ที่ลองลงมาก็40,000 ปีที่เรามาก็20,000 ปี ไอ้นู้นหาเราเนี่ยยังไม่ถึง5,000 ปี
ครับ
นับภาษาอะไรแค่6,000 7,000 ปีนะมนุษย์คนฝังอยู่ใต้ดินเนี่ย กองซากกองศพกองยังบอก นี่วิทยาศาสตร์ค้นพบแค่นี้แหละ แต่พระเจ้าองค์ก่อนเขารู้ไหมล่ะ ตั้ง60,000 ปีนะอายุศาสนานะ60,000 ปีนะ ตรัสรู้ธรรมแล้วประกาศศาสนาอยู่ถึง60,000 ปีเนี่ย เมื่อสิ้นองค์นั้นองค์ที่สองตรัสรู้ต่ออายุศาสนาอยู่อีก40,000 ปีเนี่ย
ก็เป็นแสนปีนะครับ
นะทีนี้องค์ที่สามต่อมาคือ20,000 ปีได้
ก็เป็น120,000
นะทีนี้องค์ที่สี่จะประกาศไว้5,000 ปี
ครับ ก็เป็น130,000
แล้วองค์ที่ต่อไปที่ห้าจะตรัสรู้ธรรมจะประกาศอีกจะประกาศไว้บอกว่า800,000 ปีโอ้80,000 ปี
อ๋อ80,000 ปี
องค์ที่ห้าอันนี้นะ
180,000ประมาณรวมๆประมาณ 200,000 ปี
รอจะตัดอยู่นะ นั่น
บอกช่องว่างเอาไปยิกตีถ้าน่าจะถึง200,000
นี่ก็บวกจากนี้ไป
ครับ
องค์ต่อไปจะมาตรัสรู้ธรรมอีก
ครับ
ว่างจากพระศรีไปแล้วนี่ว่างพอว่างปั๊บ ก็จะมีเขาจะตรัสรู้ต่อไปอีกมันไม่มีจบสิ้นตายเรื่อยเลยเห็นผู้สร้างมันมีเดี๋ยวนี้มันน้อยเมื่อไหร่
ครับ
เขาเรียงระดับไปตั้ง100 กว่าองค์แล้ว
ที่ลำดับไว้แล้วใช่ไหมครับที่มีแล้ว
เรียงระดับไปแล้ว100 กว่าแล้วนะ
ร้อยกว่าคือพุทธทำนายไว้แล้ว
ไม่มีผิดพลาด
ครับร้อยกว่า
ลองจะดูดินะ นี่แหละหลวงพ่อรู้แค่หลวงพ่อยังดีใจนะ
ครับ
รู้ว่าโลกเรานี้จะแตกจะดับเนี่ย โลกที่อยู่นี่ อีก30,000 ล้านปีมันจะแตกจะดับเนี่ย
ครับ
มนุษย์ไม่มีเหลือแล้วหายไปหมดเลยว่างเปล่าแล้วจะมีโลกใหม่เกิดขึ้นปัดขึ้นมาอีกแล้วมีมนุษย์มีสัตว์มีต้นไม้ภูเขาขึ้นมาอีก
อันนั้นตอนนั้นพระพุทธเจ้าถึงที่เท่าไหร่นะครับ
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะนี่เราก็ยังไม่รู้นะ
นับไม่ถูกเลยครับ
นะ
อันนั้นเอาไว้ไปรู้เองครับ
อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่รู้มาอย่างนี้นะรู้ไปแค่นี้นะ
เอาไว้ไปรู้เอง
เราก็เลยข้องใจเราไปถามพระเจ้านี่ครับองค์ ที่ข้าพองค์จะรู้ว่านี่มันถูกต้องไหมพระเจ้าก็ตอบว่าเราก็รู้มาเธอรู้มานั่นแหละ นะพระเจ้าตอบอย่างนี้นะเราก็รู้มาเธอรู้มานั่นแหละ
ครับ
นะโอ้โห นกอัศจรรย์มันบอกนะ นี่ทำไมไอ้แค่เขมิ้นเกิดมากี่ปีกี่ปีจะไม่รู้ล่ะ
ครับ
นะ เราเกิดมาแล้วเท่าไหร่แล้วโลกเราเกิดมาตั้ง30,000 ล้านปีแล้วนะ
ครับ
ไอ้เขมิ้นเกิดมากี่ปีล่ะ ยังไม่ถึง10,000 ปีเลยทำไมจะไม่รู้ล่ะ
ครับ
3,000 ปีให้เกิน
นะ เกินกว่านั้นไปทำไมจะไม่รู้ล่ะ เราเกิดในโลกมนุษย์ครั้งแรกเป็นอะไรมาเรายังรู้เลยเนาะ เราเป็นอะไรในโลกมนุษย์นี่ตัวเราพ่อมันเป็นอะไรในโลกมนุษย์ยังรู้เลย นี่ เหนือกว่านั้นเนี่ย ทำไมจะไม่รู้ล่ะ
ครับ
นะ อันนี้ก็ไม่ต้องคุยกันแล้วเนาะคุยทำไมนะ เกิดตัวเราที่จะรู้นั่นแหละ เอาเป็นว่า ช่วยเขาก็พอแล้วแหละ
วันนี้ทำอย่างนี้ก่อน
ทำหน้าที่เราดีนั่นแหละนะ ทำหน้าที่เราเนี่ยแหละนะ นั่นแหละ
เรา อีกนานประมาณกี่ปีครับหลวงพ่อที่พระพุทธเจ้าเคยตรัสไว้ว่าจะถึงจุดสูงสุดของกึ่งพุทธกาลนะครับ
เอาก็นี่นะมันสูงสุดแล้วนั่นนะ
ความรุ่งเรือง ครับ
ทีนี้มันเจริญรุ่งเรืองสุดพระก็มีอยู่มีกินมีรถมีบ้านมีที่อยู่ที่กินพระสบายเห็นไหม
ครับ
นะ พระทำอะไรก็ดีหมดทุกวันเห็นไหมแม้แต่พระไปต่อชะตาแต่ดอกก็เสริมดวงก็ยังดีหมดเลย แน่ พระไปต่ออายุให้พระก็ดีหมดเลย พระขับรถก็ไม่มีผิดเลยนะ เห็นไหม พระมีรถราคา10 ล้าน20 ล้านก็ไม่เกิดจะโก้รู้ด้วย
อืม
นี่มันเจริญไหมล่ะ
ครับ
ทำอะไรก็ไม่ผิดนะคนมีกระตังเนาะทำอะไรก็ดีหมด <laughs> นี่แหละมันเจริญไหม เจริญหรือยังเลย ฮะ
ฟังดูเหมือนสองด้านฮะ
คือผมเคยเข้าใจว่าความเจริญที่พระเจ้าตรัสคือมีพระอรหันต์เยอะๆครับ
โอ้
มีพระอรหันต์เยอะๆคืออาจจะเยอะสูงสุด
มันก็นี่แหละระดับนี้แหละ
ในช่วงกึ่งพุทธกาลนะที่มีจำนวนเยอะสูงสุด
ระดับนี้เห็นไหมกี่องค์เนี่ยพุทธตั้งแต่หลวงปู่มั่นหลวงปู่เสาไล่ลงมานี่
อันนี้คือนับตั้งแต่ท่านมรณภาพด้วยใช่ไหมครับ
รับนับมาทีเดียวนี่ถึงทุกเดี๋ยวนี้แหละเป็นกี่รูปแล้วนี่เจริญไหมล่ะ เจริญไหม นั่นแหละท่านเรียกว่าปี 2005มันเจริญสูงสุดนะ
อืม อืม
2,500
หลวงปู่มั่นเห็นไหมหลวงปู่มั่นละตั้งแต่2049 2497 92
อืมครับ
พอ95เจริญไหมล่ะพอ2005เจริญไหมคนก็รู้หลวงปู่มั่นหลวงปู่มั่นหลวงปู่
2,505ใช่ไหมครับ
2500
2,500
จึงพุทธกาล
จริง
ครับ
2500อีก2500ข้างหน้าก็จะเป็น5,000 ปี
ครับ
นั่นนั่นนั่นเจริญไหมล่ะ เจริญรุ่งเรืองสุดๆไหมล่ะ นั่นก็จะมีคนมาสร้างบารมีปรารถนาพุทธภูมิมากมายเห็นไหม นี่ก็มากมายนะแล้วคนนั้นก็มาหาหลวงพ่อโอ้ผมแม่หลวงพ่อขอลาพุทธภูมิ เยอะมาหาหลวงพ่อ
ครับ ตอนนี้ลาประมาณกี่คนนะ
เยอะหลายคนแล้วแหละ นะเป็นสิบแล้วมั้งที่มาลากับหลวงพ่อ
ครับ
บอกไม่ไหวหลวงพ่อขอลา
ครับ
ลาก็ลาไปที่จะมาลาหลวงพ่อทำไมบอก
สงสัยหลวงพ่อเป็นผู้ลงทะเบียน
สงสัย
แต่ทะเบียน
สงสัยนะ
แต่หลวงพ่อแต่ถ้าเข้าอันดับแล้วเนี่ยลาก็ไม่ได้เนอะใช่ไหมครับ
โอ้โหนี่เขาไม่ลาหรอก
อืม
คือติดอันดับแล้วคือเด็ดพุทธธรรมนานแล้ว
ถ้าเข้า
อืม
คือพระเจ้ารู้หรอกคนนี้ต้องบรรลุธรรมแน่นอน
ครับ
ครับ
พระเจ้าทำนายว่าอันนี้มันท่านทำนายเลยรู้เลยนะนั่นพระเจ้ารู้ขนาดนั้นนะ
ครับ
นั่นแหละถึงถูกเรียงอันดับจัดอันดับ
ครับ
นั่น
เราในกลุ่มมาเขมรเนี่ยมีไหมครับหลวงพ่อ
คุณมาคอมเมนต์นี่นะ
ครับ
มีแล้วไม่มีก็ไม่รู้เลยหลวงพ่อก็บอกไม่ได้เพราะไม่รู้ ถ้าอยากรู้ไปถามก็ดูสิคนไหนปรารถนาบ้าง ถามมาดิจะถามหลวงพ่อทำไม อยากรู้ก็ถามคนไหนปรารถนาบ้างก็ถามดู
เดี๋ยวคืนนี้ถามทีละคนจดเลยติ๊กทีละชื่อปรารถนาอะไรติ๊กติ๊ก
เออ โอ้ยขอให้เป็นสาวกไปรอดก็โอเคแล้ว
เนาะ
ครับ
แค่นี้ภูมิใจแล้วเนาะ
เออภูมิใจแล้ว แค่สาวกยังไม่ค่อยรอดเลยหลวงพ่อ
แค่นี้ก็ยากยากสุด
แม้แต่จะเป็นสาวกยังยากอยู่เลยเนาะ
ๆใช่ใช่ครับ
โอ้โห ยังไงแค่สาวกก็พอแล้วแหละเนาะ
ครับ
แต่ก็ไม่ว่าเราปรารถนาก็ทำไปเถอะไม่ว่ากันนะ ทำไม่ได้เราก็ถอยก็ไม่เป็นไรไม่เสียหายนี่
ครับ
นะ ไม่เสียหายนี่ นะถ้าเราบอกโอ้ไม่ไหวขอถอนตัวเลยก็อธิษฐานตั้งจิตอธิษฐานขอถอนตัวไม่ต้องมาขอถอนกับหลวงพ่อก็ได้ ตอนเวลาอธิษฐานทำไมมาอธิษฐานกับหลวงพ่อล่ะ นะ นี่จะลาจะมาลากับหลวงพ่อทำไม ก็แปลกเหมือนคนเนาะ หลายคนนี่นะแปลกเหมือนกัน คน
หลวงพ่อเป็นนายทะเบียนครับ
สงสัยนะ
เราไปหาพยาน
สงสัยจะให้หลวงพ่อลงทะเบียนให้นะ
เลยก็ลาเรียบร้อยแล้ว
บอกว่านี่นายขอลาแล้วนั้น นี่ก็นายขอลาเหมือนกัน
ไม่มีใครมาขอสมัคร
คือฟังแล้วมันเพลิดเพลินนะ คำว่าพุทธภูมิเนี่ยนะฟังแล้วมีแต่อยากนะ
ครับใช่
มันรู้ทุกอย่างช่วยสัตว์โลกได้ทุกอย่างนะ ถึงทุกอย่างนะรู้เห็นทุกอย่างนะไทยจะไม่จะปรารถนาแล้วนะ
ครับ
นะโอ้โห มันรู้ กว้างรู้แก้งรู้ไกลรู้ลึกรู้ตื้นโลกทั้งโลกรู้หมดนะโลกแผ่นดินที่อยู่ ไม่ว่าจะเพราะโลกแผ่นดินเนี่ยโลกบนท้องฟ้าอากาศก็รู้หมดนะ เห็นหมดนะพระเจ้า
ครับ
นั่นน่ะทำไมจะไม่อยากรู้แม้แต่โลกวิญญาณโลกที่ไหนก็เห็นหมดเนาะ
ครับ
เนี่ย ใครจะไม่ปรารถนาล่ะเนาะ เนาะรู้ว่าคนไหนเป็นทุกข์อยู่ตรงไหนคนไหนสร้างบาปสร้างกรรมจะรู้หมดนะ ในโลกมนุษย์เนี่ยพระเจ้ารู้นะไม่ใช่รู้เล่นๆนะ
แต่กว่าจะรู้นี่ต้องผ่านทุกอย่างที่หลวงพ่อเทศน์
นั่นแหละครับ คือเห็นแต่เบื้องหน้าหลวงพ่อแต่ไม่เห็นเบื้องหลังมันทำแค่ไหน
ใช่ไหมครับ
นะ
ที่อยู่ใต้เลยนะครับยอดที่ใต้น้ำหลวงพ่อมันมหาศาลมาก
นั่นแหละ ก็นั่นแหละ
เขาบอกภูเขานี่แบบมันยังลงละลายใช่ไหมในใจยังนิ่งกว่าภูเขาอีก
นั่นแหละ
มันนิ่งมาก ทำไม่ได้หลวงพ่อ
แล้ว ทำไม่ได้ก็ค่อยทำไป
อ๋อ
นะ ค่อยฝึกไปนะ เห็นคุณหมอบุญจะลาหรือไม่ลาก็ไม่รู้
มีแต่ละลาอย่าง
ยังอะไรอยู่ยังอะไรอยู่
ยังอะไรอยู่เนาะยังจะได้อยู่เนาะ
ไม่รู้อะไรเลย ไม่รู้ตัวเลย
จะทิ้งพี่ยังเสียดายน้องวะ
นี่นะ ทำดีอย่างนี้เลยเนาะ นั่นแหละ ถึงบอกว่าเราจะไปทุกข์ไปโศกกับมันเรามาเนี่ยช่วยเขาไปตามแต่ไปช่วยเราช่วยได้เขา มันมาก็มาแค่ดูอะไรกระดูกกองกระดูกมนุษย์เท่านั้นแหละ มันก็ไม่ต่างจากกองกระดูกสัตว์แต่มนุษย์เป็นสัตว์ที่ประเสริฐเท่านั้นแหละ นะ ไม่ต่างกันละกองกระดูก นะกับสัตว์ไม่ต่างกัน กระดูกเรากระดูกสัตว์กระดูกเขาเหมือนกันแต่จิตใจเรานี่แหละมันเหมือนกันไหม ใจเรานี่มันสิ้นกิเลสไหม นะ เนี่ยถ้าเข้าใจอย่างนี้มันก็สบายเราอยู่ตรงไงเราก็อยู่ได้จริง เขาเรียกเราไม่ยื้อเขาเรียกว่าไม่ถือตัวถือตน ไม่ยกตนข่มท่านพูดง่ายๆนะอยู่ไงก็ได้กินไงกินได้นอนยังไงก็นอนได้ ไม่ทุกข์ไม่เดือดร้อนนะ เขาเลยลมพัดมันเลยดัง มันเลยดัง ทางมันท่านนะ ธรรมชาติเขา นะ จะได้เราจะได้มาท่องเที่ยวไปดู กัมพูเชียเขา เรียกให้สวยงามกัมพูเชีย